ก็เห็นด้วยนะฮะเห็นด้วยในกรณีที่บอกว่า ไม่เตรียมตัวไม่ป้องกัน
ครับ
พอไม่ป้องกันเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะมันก็บาดเจ็บสาเหตุของการบาดเจ็บเนี่ยมันก็มีอยู่ทั้งภายในตัวเราเองแล้วก็นอกตัวเราที่เราควบคุมไม่ได้ ปัญหาที่ อยู่ในเกิดจากตัวเราเองที่เราจะทำให้ตัวเราเจ็บก็คือว่า หนึ่งร่างกายไม่สมบูรณ์ นะครับ ร่างกายไม่สมบูรณ์คือการฝึกเนี่ยมันมีการฝึกหลายแบบ แต่ว่าเราก็มีแต่ว่าที่เห็นส่วนใหญ่ก็คือมันจะมีแต่วิ่ง นะหรือว่าเล่นเวทนะฮะ การยืดอาจจะมีบ้างแต่ว่าไม่ใส่ใจพอยืดไม่ถึงหรือว่ายืดได้ไม่ดีกล้ามเนื้อก็บาดเจ็บได้ง่ายในการรักษาเนี่ยเนื่องจากนักกีฬาส่วนใหญ่เนี่ยอายุน้อยพออายุน้อยก็หายเร็ว นะฮะหายเร็วเสร็จแล้วรู้สึกว่าฉันหายเจ็บแล้วกลับไปวิ่งได้แล้วแต่ว่าไม่ได้มีการฝึกพื้นฐานให้ครบทั้ง3ส่วนนะฮะอย่างเช่นฝึกกำลังฝึกการยืดหยุ่นฝึกการทรงตัวไม่ฝึกจนครบ พอไม่ฝึกให้ครบเนี่ย เมื่อ การบาดเจ็บมันยัง ไม่สมบูรณ์นะยังหายไม่สมบูรณ์พอกลับไปใช้โอกาสที่จะเจ็บหนักก็สูงขึ้น สำคัญเลยคือการฝึกนะฮะฝึกก็อย่างที่ผมบอกนะครับฝึกกำลังฝึกการยืดหยุ่นฝึกการทรงตัวทีนี้เนี่ยประเด็นที่ เป็นปัญหาคือเวลาฝึกกำลังของนักกีฬาส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการฝึกแค่บางครั้งเนี่ยแค่วิ่งแค่ฝึกกล้ามเนื้อขานะฮะแต่ว่าลืมให้ความสำคัญกับการฝึกกล้ามเนื้อลำตัว นะครับซึ่งจริงๆแล้วกล้ามเนื้อลำตัวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเป็นแกนกลางที่จะทำให้ ขาเนี่ยมันเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วและมีประสิทธิภาพและก็ทำให้การบาดเจ็บเนี่ยไม่สูง อุปกรณ์ที่มันจะช่วย save เนี่ยมันแค่ส่วนหนึ่งนะฮะส่วนที่จะได้ผลเยอะๆคือการกระแทกนะฮะอย่างเช่นในกีฬาที่ต้องอย่างนักวอลเลย์ที่จะกระแทกใช่ไหมอย่างนั้นอาจจะได้ประโยชน์ช่วยบ้างนะฮะส่วนในของบาสเกตบอล หรือว่า <coughs> สนับเข่าหรือสนับข้อเท้าที่ใส่เนี่ย มันช่วยส่วนหนึ่งมันไม่ได้ว่ามันไม่ใช่ช่วย save ขนาดที่ว่า save จนไม่เกิดอันตรายมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าการที่จะเกิดการบาดเจ็บเกิดอันตรายเกิดหรือไม่เกิดเนี่ยตัวเราเนี่ยสำคัญที่สุดนะอุปกรณ์เป็นเพียงส่วนเสริมนะฮะหรือว่าถ้าเกิดว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเน้นใช้อุปกรณ์ในการ
อยู่ที่ตัวเรา
ช่วยป้องกันการบาดเจ็บผมคิดว่าตัวที่จะพอได้ประโยชน์เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการกันอุปกรณ์ที่เป็นตัวกันกระแทกมากกว่าเนี่ยอย่างนี้พวกอย่างเงี้ยการกระแทกอะไรพวกเนี้ยนะฮะอย่างพวกเนี้ยอาจจะพอได้บ้าง นะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ตัวนักกีฬาเองต้อง
ใช่ครับ
ระมัดระวังด้วย
ใช่ครับคืออันนี้อยากจะให้ concept ไปเลยว่าไม่ใช่ว่าพอฉันเจ็บฉันใส่สนับแล้วฉันจะเล่นได้ทุกอย่างไม่ใช่นะฮะไม่